ชุดคอมโบครับ รถไม่มารีบกิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกินหวานอยู่ตี้คนมักนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องอยู่ดีกินหวานทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูที่ทำแล้วต้องว้าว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 นะครับ ทำง่ายมากๆ นั่นก็คือ น้ำพริกกะปิและผองเพื่อนนะครับ ส่วนวันนี้น้ำพริกกะปินั้น เราเอาสูตรของที่บ้านเราเลยครับ น้ำพริกกะปิแคบหมูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เตรียมลงมือจดสูตรกันได้เลยครับ ทำกันง่ายๆ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่า เมนูน้ำพริกกะปิแคบหมูมีอะไรบ้างนะครับ ก็ปี้ๆ น้องๆ ทุกคนเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากได้สูตรนี้ก็เตรียมจดมาเลยนะครับ มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ อย่างแรกเราจะใส่ลงไปนั่นก็คือพริกขี้หนูนะครับ อย่าลืมเด็ดควันมันด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปก็คือกระเทียมนะครับ หรือหอมขาวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็โขลกก่อนครับ ตำก่อนนะครับ ตอนตำก็ระวังนิดนึงนะครับ ระวังมันจะแสะสายตาด้วยนะครับ ถ้าแสะสายตาแล้ว มันจะแสบครับ พยายามอย่าตำแรงครับ ค่อยๆ หนอกๆ ไปนะครับ นี่ครับ ตำไปครับเรื่อยๆ แต่บ่ต้องตำละเอียดแต๊ว่านะครับเน้อ นี่สูตรของผมนะครับ แต่สูตรใครผมก็เห็นหลายๆ คนก็ชอบตำละเอียดเนาะ แต่ของผมนี่จะบ่ตำละเอียดนะครับ เอาหม้อหื้อมันละเอียดนิดน้อย <coughs> หน่อยนะครับ หอมพริกแด่ขนาดนะครับ ใผจะเผ็ดขนาดเลยพริกแด่นี่นะ ก็จะอู้ไทยกับอู้ไทยอู้เมืองสลับกั๋นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกลิ่นอายของความเป๋นคนเมืองล้านนามันจะหายไปนะครับ ปี้หนานเกิมอีกก็แล้วกั๋นนะครับ อันนั้นก็ดีว่า อันนี้ก็ดีว่า ไอ้เนาะ นะครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับ ตำไปเรื่อยๆ นะครับ เอาหม้อมันแหลกเนี่ยนะครับ มันละเอียดเนี่ยเนาะ เอาแค่นี้พอครับ เดี๋ยวเราจะตำอีก เดี๋ยวมันก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่แคบหมูนะครับ แคบหมูนะครับ เราก็เลือกอันที่มันมีมันน้อยๆ นะครับ มีมันน้อยๆ นี่ครับ ใส่ประมาณสัก สองสามอันนะครับ เพื่อความนัวๆ นะครับ เพื่อความนัวๆ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็โขลกต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครแบบชอบละเอียดก็โขลกละเอียดเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบมีเท็กเจอร์นะครับ กรุบกรับนิดหน่อยก็เอาพอให้มันแหลกก็พอแล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ยชอบละเอียดเลยนะครับ เพราะเวลาเราตักทานเนี่ย ราดเนี่ยมันจะมี โห เท็กเจอร์นะครับ เวลาราดมันจะเหนียวนุ่มนะครับ มันจะหนึบๆ กินแล้วรู้สึกว่ามันนัวๆ ครับ โอ้ ไม่แล้วใจ เพื่อนๆ ใส่หมดเลย ใส่ไปเลยครับ แคบหมู 10 บาทนะครับ 10 บาทนะครับ ได้ประมาณสักหกอัน เจ็ดอัน หอมมากเลยครับ หอมแคบหมูครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอนครับ เหมือนเราเอากุ้งเนาะ เอากุ้งแห้งมาใส่นะครับ หรือเอาปลาป่นมาใส่แทนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยชอบทำเป็นแคบหมูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาใส่มะเขือพวงนะครับ ถ้าทางภาคเหนือเรียกว่ามะแขว้งนะครับ แต่นี้เราจะไม่ตำละเอียดนะครับ เราจะตำแค่ให้มันแตกๆ นะครับ ให้เม็ดมันออกมานะครับ ทางเหนือเรียกว่ามะแขว้งนะครับ ทางภาคกลางเรียกมะเขือพวงนะครับ อันนี้กินกับน้ำพริกน้ำปูอร่อยมากนะครับ เอาละครับ พอแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่พระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือกะปินะครับ ปี้น้อง เอากะปิอย่างดีเลยเน่อ บ่ดีเอากะปิแก๋งนะครับ เอากะปิหวาน กะปิอย่างดีเลยนะครับ เวลาเฮาเอามาต๋ำตี้มันจะได้บ่เก็มนะครับ บ่เก็มล้ำเนาะ เพราะเฮาจะต้องใส่น้ำป๋า ใส่หยังแหมนะครับ คราวนี้ก็ต๋ำน็อกไปครับ ก่อยน็อกไปนะครับ ต๋ำมันทั่วๆ นะครับ เอาจ๊อดเอาจ้วยก็ได้นะครับ เอาทั่วๆ นะครับ โอ้ ง่ายๆ เลยครับ ต๋ำน้ำพริกกะปินี่นะครับ นี่ ก่อยน็อก โอ้ย หอมแล้วครับ หอมกะปินะครับ กะปินี่มีหลายอย่างเนาะ เฮาจะซื้อเป๋นกะปิสำเร็จตี้เป๋นออมก็ได้นะครับ หรือไปซื้อกะปิในตลาดก็ได้นะ ถ้าในตลาดก็จะเป็นขายเป็นกองภูเขาภูเขานะ ก็เลือกแบบขอบอกแม่ค้าเขาบอกขอกะปิอย่างดี กะปิหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้รสชาติของน้ำพริกกะปิอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ มาตัดน้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ ตัดความเค็มออกไปนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ครึ่งช้อนชาประมาณนี้นะ เฮาบ่ใส่ผงชูรสนะครับ เพราะว่าเฮาใส่น้ำตาลแล้ว เฮาจะบ่ใส่ผงชูรส เรียบร้อยแล้ว บีบมะนาวนะครับ มะนาวนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ความเปรี้ยวนะครับ จะเปรี้ยวขนาดไหนเพื่อนๆ ก็จัดไปได้เลยนะครับ แรกๆ นี่ก็แนะนำให้หนึ่งกีบก่อนนะครับ หนึ่งโขบก่อนเน้อ เปื้อนๆ เน้อ ถ้าใส่นักแล้วมันจะเก็มนะครับ ต่อไปเป็นน้ำปลานะครับ เราจะใส่น้ำปลาไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เอาละนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำอุ่นนะครับ ที่เย็นแล้ว หมายความว่าจะใดเนาะเปื้อนๆ เนาะ นะเพื่อนๆ น้ำอุ่นที่เย็นแล้วนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ เราจะคนครับ หรือใครจะหนอกอย่างผมก็ได้นะ หนอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หนอกเอาก็ได้ หรือจะคนเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าหนอกมันก็จะดูแบบเข้ากันเข้ากันนะครับ โอ้ นี่แหละครับ เราจะได้ข้นๆ แบบนี้นะครับ นัวๆ นะครับ สีสันน่ารับประทานจริงๆ นะครับ เปื้อนๆ นะครับ เนี่ยต๋ามเน้อ สูตรนี้เหมาะขนาดนะครับ แต่เน้นย้ำนะ แคบหมูนะเปื้อนๆ บ่ดีเอาตี้มันติดมันนักล้ำนะครับ ไส้เอานะครับ ถ้ามันติดมันนักนะ เดี๋ยวกิ๋นไปกิ๋นไปมันจะเพ้อครับ มันจะเลี่ยนเนาะ เอาละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมผ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป๋นจะใดนะครับ แตะๆ ดู ลองชิม ลองชิม นัวขนาดเลยครับ แต่ผมชอบเปรี้ยว ผมจะใส่ <coughs> มะนาวไปแหมหนึ่งกีบนะครับ เป๋นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยเน้อ เดี๋ยวเฮาจะไปเตรียมวัตถุดิบผองเพื่อน สำหรับก๋านต๋ำน้ำพริกกะปิแคบหมูนะครับ ไปกันเลย เริ่มต้นกันครับ เราจะทำผองเพื่อนอย่างแรกก็คือ ไข่เจียวชะอมนะครับ ก็คั่วนะครับ ทอดหอมให้สุกนะครับ ให้เหลืองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาชะอมไข่นะครับ ลงไปทอดนะครับ ชะอมไข่ก็ปรุงให้เรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้อร่อยมากยิ่งขึ้น แนะนำใส่รสดีนะครับ ผงปรุงรสนั่นเองนะครับ เพิ่มลงไปนิดนึงนะครับ เอาแล้วนะครับ หอมแล้วครับ เทไข่เลย ก็เหมือนเราเจียวไข่ปกตินะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็กลิ้งไข่ครับ กลิ้งไข่ เอาหนาๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงแล้วเราก็มาตัดอยู่ดีนะครับ จะได้ทานอร่อยนะครับ บางเกินไปมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันเวลามาตัดแล้วมันจะแตกนะ มันจะเป็นผุยนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผักบุ้งตามเลย น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ พอ แค่นี้ครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ผัดผักบุ้ง น้ำมันหอยนะครับ ปิดไฟเลย และสุดท้ายนะครับ เราจะมา นี่ รวนมะเขือพวงนะครับ เอาแค่ให้มันสุกนะครับ กินกรอบๆ นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้ว เอาไปลงจานนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เมนูเต็มๆ เลยครับ กับน้ำพริกกะปิแคบหมู เอาละครับ ก็มาถึงเวลาตี้จะลงมือกินกันแล้วครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็คือ น้ำพริกกะปิแคบหมู ก็เดี๋ยวเฮาจะมาลงมือกินกันเลยนะครับ แม่บ้านสายเขียวทักทายท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเฮาเริ่มต้นกินกันเลยครับ วันนี้มากินหน้าบ้านครับ อาจจะมีเสียงรถรบกวนพ่องนะครับ ต้องขออภัยตวยนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ครับ น้ำพริกกะปิแคบหมูครับ วันนี้เฮามีเครื่องเคียงหลายอย่างเลยครับ บ่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ ไข่ทอดผักละนะครับ หรือไข่ทอดชะอมนะครับ มีมะเขือเปราะนะครับ มีมะแตงนะครับ แล้วก็จะมีผักบุ้ง น้ำมันหอย รวมถึงนี่เลยครับ นี่ นำเสนอ นำเสนอเลยนะครับ มะเขือพวง รวนน้ำมันหอยนะครับ นี่เลยครับ น้ำพริกกะปิ นี่ เป็นไงบ้างครับ ข้นๆ เลยนะครับ ใส่ลงไป เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว นัวๆ
อร่อยมากเลยครับ <coughs> แล้วก็วันนี้เฮามีแคบหมูนะครับ วันนี้นำเสนอแคบหมูของป้านะครับ ถุงละ 10 บาท ใครสนใจอินบ็อกซ์มาได้เลยนะครับ ก็เมนูวันนี้ สำหรับเมนูวันนี้ก็ง่ายๆ ครับ แต่เครื่องเคียงมันเยอะเฉยๆ นะครับ อาจจะใช้เวลาในการทำเครื่องเคียง นี่เลยครับ ถามว่าเผ็ดก็เผ็ดนะครับ แต่มันอร่อยดีครับ มันกลมกล่อมเข้ารส เข้าเนื้อ เข้าหนังเนาะ ผักบุ้งน้ำมันหอยครับ ผักบุ้งน้ำมันหอยนี่ใส่แต่น้ำมันหอยอย่างเดียวนะครับ มันจะบ่ค่อยเค็มสักเท่าไหร่ แต่มันจะมันๆ นัวๆ นะครับ แล้วก็มากิ๋นกับน้ำพริกกะปิ เหมาะเหมาะครับ กิ๋นกับมะเขือเปราะนี่เข้ากันนะครับ มะเขือเปราะจะมีรสชาติหวานๆ หรือกิ๋นกับแตงกวาก็ได้นะครับ อร่อย อร่อย มาลองชิมไข่ทอดดูครับ ไข่ทอดบ่ได้ตัดสักกำ กับไข่ทอดก็เปิงเปิง ใครสนใจเมนูนี้ลองทำนะครับ อร่อยมาก เพราะทุกทีเพื่อนๆ ก็อาจจะเจอพวกน้ำพริกกะปิกุ้งแห้ง น้ำพริกกะปิปลาป่นอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเจอน้ำพริกกะปิแคบหมูไป โอ้ ฟินครับ เดี๋ยวผมขอไปตักข้าวแหมหน่อยนะครับ
น้อยอะ
อ่ะ แหมน้อยเดียวครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋น อร่อยอร่อยนะครับ โอ้
ข้าวฮ้อน
ลืมไปครับ ข้าวเพิ่งตักออกหม้อมา ร้อนนิดหน่อยครับ หม้อเพดานขาว ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องเฮือนมงคล Channel ด้วยนะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือเริงรมย์วาไรตี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อร่อย อร่อย
ใจเย็นๆ ฟังยัดไปไหนนี่
ชุดคอมโบครับ รถไม่มารีบกิน เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ทำตามครับ เชื่อเลยว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็มันจะเกิดความนัวครับ อร่อยไม่อร่อยก็เหลือแค่นี้ครับ นะฮะ เอาละครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆ FC ทุกๆ คน แล้วก็เพื่อนๆ FC คนใหม่ที่กำลังเข้ามากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับ และที่สำคัญครับ มาแล้วอย่างที่บอกย้ำๆๆๆ กันทุก EP นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหื้อโตยนะครับ เป็นกำลังใจหื้อกับรายการอยู่ดีกินหวานในการทำคลิปครับ ในช่องเฮือนมงคล Channel ลาไปก่อนครับ ขอหื้อเปิ้นๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ ที่สำคัญอยู่ดีกินหวานกันทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย